มีคำกล่าวที่ว่า หากเราเอื้ออาทรผู้สูงอายุในวันนี้ ตอนที่เราเป็นผู้สูงอายุ เราก็จะได้รับความเอื้ออาทรเช่นกันค่ะ สวัสดีค่ะ พี่เกด เอ็น ที สี่สิบสอง เกศสุวรรณสังหาวิทย์ค่ะ พี่เกดเป็นพยาบาลที่ทำงานอยู่ในชุมชน อีกบทบาทหนึ่งก็คือการดูแลผู้สูงอายุ ปัจจุบันเราก็ทราบแล้วว่า ทั่วโลกประเทศไทย ชุมชน ได้ก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุแล้วค่ะ ซึ่งถ้าจะมองว่าปัจจุบันนี้ ถ้าชุมชนไหนสังคมไหน มีผู้สูงอายุมากกว่าร้อยละสิบ แสดงว่าหมู่บ้านชุมชนนั้นประเทศนั้น ได้ก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุแล้วค่ะ ผู้สูงอายุยังเป็นพลังสำคัญในการพัฒนาประเทศค่ะ สังเกตดูค่ะในชุมชน ภาคการเกษตรเองก็มีแต่ผู้สูงอายุนะคะ ส่วนมากที่เป็นคนทำไร่ทำนาอยู่ในปัจจุบัน การรักษาศิลปะวัฒนธรรมประเพณีต่างๆในชุมชน ส่วนมากก็จะเป็นผู้สูงอายุเข้าไปร่วม แม้แต่การเลี้ยงดูบุตรหลานค่ะ ก็ยังเป็นหน้าที่ของผู้สูงอายุ ซึ่งปัจจุบันนี้ด้วยจำนวนผู้สูงอายุที่เพิ่มขึ้น เรา เราจำเป็นต้องจัดพื้นที่ให้กับผู้สูงอายุ ท่านได้มาพบปะพูดคุยแลกเปลี่ยนกัน ซึ่งพื้นที่ตรงนี้เราจึงได้มีการจัดตั้งโรงเรียนผู้สูงอายุขึ้นมาค่ะ พี่เกดได้เข้าไปเป็นวิทยากรกระบวนการในการจัดตั้งโรงเรียนผู้สูงอายุค่ะ ซึ่งโรงเรียนผู้สูงอายุแห่งนี้จัดตั้งมานานกว่า สี่ถึงห้า ปีแล้วค่ะ เราพบว่าพื้นที่แห่งนี้สร้างความสุข สร้างรอยยิ้ม แล้วก็ใช้พื้นที่แห่งนี้เป็นที่แลกเปลี่ยนความรู้ แล้วก็แลกเปลี่ยนประสบการณ์ของผู้สูงอายุ เพื่อจะไม่ให้สิ่ง ศิลปะวัฒนธรรมต่างๆ ประสบการณ์และองค์ความรู้ได้หายไป โรงเรียนผู้สูงอายุนั้นบอกเลยว่าไม่ใช่โรงเรียนที่เปิดสอนกอไก่กอกา เอ บี ซี หรือบวกลบคูณหาร แต่เราให้พื้นที่ตรงนี้เพื่อให้ผู้สูงอายุได้มาพบปะกัน ได้มากินข้าวร่วมกัน ได้มีเพื่อนยามเจ็บป่วย มีคนเข้าไปพูดคุยให้กำลังใจกันค่ะ ซึ่งพื้นที่ของโรงเรียนผู้สูงอายุนั้น เป็นพื้นที่ที่ดี มีคุณค่า หากวันหนึ่งพี่เกดเองเป็นผู้สูงอายุ ถ้าเราจัดเตรียมพื้นที่ตรงนี้เอาไว้ เราซึ่งเป็นพื้นที่ เราซึ่งเป็นผู้สูงอายุอีกคนหนึ่ง ก็จะได้ใช้พื้นที่ตรงนี้เช่นกันค่ะ ปรารถนาให้ทุกท่านมีสุขภาพดี ปรารถนาให้คนไทยมีสุขภาพแข็งแรง หากคลิปนี้มีประโยชน์ โปรดแชร์ให้กับคนที่ท่านรักได้ดู อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กับพี่เกดด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ